พระประธานในพระอุโบสถวัดราชนัดดารามวรวิหารเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธศินงดงามแบบปางมาราวิชัยพระบาทสมเด็จพระน่งกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดกล้าโปรดก,กระหม่อมให้หล่อขึ้นใหม่ทั้งองค์โดยไม่มีการเชื่อมต่อด้วยทองแดงที่ขุดได้จากเหมืองที่ตำบลจันทึกจังหวัดนครราชสีมาและอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานที่พระอุโบสถโดยสร้างคู่กับพระพุทธมหาโลกาพินันทปฏิมา พระประธานของวัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหารอีกวัดหนึ่งที่ทรงสถาปนาในรัชกาลของพระองค์พระพุทธรูปหล่อด้วยทองแดงองค์นี้ได้รับพระราชทานนามในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าพระพุทธเศษถุตมมุนินหมายถึงพระพุทธองค์ผู้ทรงประเสริฐสูงสุดยิ่งใหญ่เหนือกว่าพระมุนีใดในโลกกรุงศรีรวมสืบสารความเป็นไทย